อ่า
เริ่มจากแกนคิ้วก่อนปลดปลดล็อก
เออแกนคิวคือแกนแกนเนี้ยแกนคิวคือแกนตั้งกล้องเนี่ย
แกน ใช่คือแกนแนวตั้ง
พร้อมพร้อมมาก
นะ
ปลดปลดล็อกก่อน
ฮะ
กดล็อก
จะเห็นอ่าสมมติว่าอย่างนี้กล้องมันหน้าทิ่ม
เก็บเงินพร้อมมากไม่ใช้เลย
อ๋อ มันทิ่มใช่ไหม
ต้องเก็บไว้ให้เนี่ยไม่ใช้เลย
เอาหน้าทิ่มเราก็ต้องไปแก้ที่ตัวนี้
อ่าแกนที่ตรงเพจ
แก้ตัวนี้ อ่า
ล็อกกล้องนะ
ใช่ครับ
ขยับ
ขยับ
ขยับให้มันหน้าตรงขยับหน้าหรือขยับหลังก็แล้วแต่
อ่าหน้าตรง ใช่ อ่าอย่างนี้ตรงแล้วล็อก
อ๋อ นี่คือ อ๋อ ค่อยล็อก
ล็อกปุ๊บ
อ่า
คราวนี้แกนคิ้วเหมือนเดิม แต่ว่าขยับให้มันอยู่นี้ได้ ต้องให้กล้องเชิดหน้าขึ้นมาอย่างนี้ได้
ตั้งแล้วแล้วหน้าเก้าสิบ
ใช่ ใช่ ก็ขยับ
อ๋อ ไอหมุนตรงนี้นี่
จึ๊บอ่าตรงแล้วล็อก
อ๋อ นี่นะ
เอาไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มึงเข้าบ้านไหมเนี่ย
อ๋อ นี่คือตั้งแล้วนี่โคตร
ใช่แล้วก็แล้วก็
ฮะ
เข้าบ้านไหมจะทำกับข้าวเนี่ย
ต้องเช็คเช็คก่อนเช็คว่าว่ามันตรงจริงไหม
ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
ถ้าถ้าถ้าขยับมุมแล้วมันยังพลิกกลับมาแสดงว่ามีปัญหาที่แกนล่าง กลับกลับไปแก้แกนล่างอีกทีหนึง
นี่
ตัวจริง
จานไบค์กู
ตัวจริง
เนี่ยเดี๋ยวฝากติดตามช่อง YouTube ช่องอะไรนะ
ฮะ
ชูช่อง YouTube ชื่ออะไร
ไปโชว์
ทำไปคลิปเดียวเองแล้วก็ขี้เกียจทำแล้ว
อ๋อไปไรสาระอ๋ออ๋อ
ผมทำไปคลิปเดียวแล้วผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำอ่ะ รีวิวอยู่สามหมื่นแล้วก็ไม่ขี้เกียจทำแล้ว
เฮ้ยสามหมื่นเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึงมีคนดูสามหมื่นเลยไบร์ท
มี
กดเองเท่าไหร่
มึงดูคนเดียวเท่าไหร่สองหมื่นห้า
ไม่ดู ดูทีเดียวแล้วก็ไม่ดูเลย
ช่องนี่ไบไบ
นี
ไม่หรอกมึงซื้อยอดดูมากูรู้
่
ช่องอะไรครับไบ
แล้วถ่ายของถ่ายพี่แป๊บยัง
เนี่ย
อ๋ออ่ะยัง
อ่ะ ฮะ
ยัง ยัง
เฮ้ยผมอยากดูแล้วเนี่ยผมจะติดตามแล้วเนี่ย
ยังยังยังเดี๋ยวดิ
เร็วๆ
นี่เอาช่องไบก่อนไบหัวร้อน
นี้เอาแล้วไง
ช่องชื่อช่องเหรอ
คือยังไงมันคือปกติ
ไบร์ทผู้ออกจากกลุ่ม
ไบหัวร้อนไง
นี่คือมันต้องตั้งเก้าสิบใช่ไหม
อ่ะนี่คืออย่างนี้
เอาแล้วครับอ๋อ คือมันจะไม่สวิงกลับมาเก้าสิบคือมันจะ
ใช่
ถ้าถ้าเรามาอย่างนี้ มันก็จะเด้งมาอ๋อประมาณนี้
ใช่ ก็คือ
ถ้า ถ้าถ้ามาอย่างนี้แล้วมันสวิงไปอย่างนี้คือไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมาเซตตรงนี้ใหม่
ใช่ ก็คือต้อง set set
ทั้งสอง
set แกนเนี้ยให้ให้นิ่งได้ แล้วเซตแกนอื่นก็จบแล้วง่าย
อ๋อ นี่คือ
นี่คือถูก
ถ้า ถ้าเรามาอย่างนี้ มันต้องไม่เด้งกลับ
ใช่ ต้องไม่เด้งไปไหน
อย่างอย่างนี้ก็ก็ไม่เด้ง
อย่างนี้ อย่างนี้พอก็
มันต้องเหวี่ยงอยู่แล้ว
คือต้องคืออย่างนี้ได้ คือต้องแบบว่าจับจับพลิกมุมไหนอยู่ได้อ่าแต่ถ้ามันแบบ
อ๋อ จับตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้น
ไอไออย่างไออย่างหน้าหน้ากระดิก อันเนี้ยพอเข้าใจว่าสาย
เออเออเออ
ล้างอยู่ แค่เนี้ย อันนี้คือง่ายสุดแล้ว แล้วก็ล็อก
อ่า
ล็อกไว้เพราะว่าเราจะไปแก้อันอื่นต่อ
อ๋อเสร็จแล้วต้องล็อกไว้อ่า
เราก็มาแก้อันนี้ต่อ
เสร็จแล้วต้องล็อกไว้ อ่าแค่
มาแก้ไอ้นี่ แกนโล
หลายอย่างจริง
อ่า
แกนโลก็ปลด
ปลดล็อก
จึ๊บ
อ๋อ เพราะว่าเราล็อกตรงคิ้วไว้แล้ว
อ่ะเห็นแล้ว เห็นไหมมันเอียง มันเอียงมาขวาแล้วก็
มันมันเอียง อ๋อ มันไม่ มันไม่
มาขวาแล้วก็ต้องเลื่อน
อ่าอ่า
เลื่อนให้มันตรง ตอนนี้อันนี้อันอันนี้จะงง
ก็ก็อยู่ประมาณนี้
อันนี้ผมว่ามันอาจจะมี
ส่วน
เพี้ยนใช่
น้ำหนัก
เพราะว่าเชือกมันหน่วง
เออเออ ไม่เป็นไรเอาประมาณนั้นอ๋อนี่ก็คือมันต้องอยู่ประมาณนี้พร้อมใช้งานเนี่ยนะอ่า
โอเคก็อันนี้ ใช่นี่คือแกนโลครับ แล้วก็ล็อก
ล็อกไอ้ตัวหมุนๆเนี่ยปึ้ง
ชึบ แค่นี้ แล้วก็แกนสุดท้าย
แกนอะไร
อันนี้เรียกว่าแกนแพน
แกนแคนยอนวะ
แกนแพน
อ่ะ
เราก็ก่อนจะได้ไม่งง
อันไหนล็อก อ๋อ อันนี้คือล็อกไว้ก่อน
ไม่ทีละแกนพี่จะได้ไม่งง
เออ
แกนแพนคือคนไหนวะกด
นี่นี่นี่
อะกดตรงนี้
อ๋อ
กดตรงนี้แกนแพน
อ๋อ
เลื่อนขึ้นอะแกนแพนคือจะต้องตั้งให้กล้องอะอยู่ระนาบนี้ให้ได้
แล้วหน้าเป็นไง
จะเห็น ระนาบนี้
ก็คือ
คือต้องอยู่ระนาบนี้
ตรงนี้จะไม่
คือนี่พี่พี่ให้ดูให้ดูว่าแกนแกนเนี้ย แกนเนี้ยต้องระนาบกับพื้น
อ๋อ
ไม่ไม่พลิกไม่พลิกซ้ายพลิกขวางี้
อ๋อคือมันอ๋อ อ่ามันต้องอย่างนี้เหมือนเหมือนไอ้ตัวนี้
ต้องระนาบ ใช่ต้องระนาบกับพื้น
เหมือนอ่าเออเอออ่ะอ๋อเรามันขยับได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ก็คือคลายตรงนี้
เราต้องตั้งยกขึ้นมาตั้งแบบนี้
ใช่ครับ ต้องขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหมมันจะเอียงอยู่คลายน็อตก่อนชึบเอียงอะดันหน่อยอะครับ
อ๋อเนี่ยก็ต้องอยู่ประมาณนี้
ใช่ แกนโลไม่ค่อยเซ็ตมากหรอกเพราะว่ามันขยับน้อย
อ๋อ แล้วก็ล็อกไว้
อะต้องนี้แล้วก็ล็อกแค่เนี้ยสามแกน
อ๋อ ก็คือ ยกขึ้นมาอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วไง เดี๋ยวอันนี้เซตก่อนใช่ไหมปึ้ง อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว
พร้อมแล้ว